ค่ำคืนนี้ก็ ดึกแล้วนะครับ ก็ ออกไปหาซื้อ อะไรไม่ได้นะครับมียังไงก็กินอย่างนั้นนะครับสำหรับคืนนี้ก็ จะมี มีเจียวปลาร้านะครับ มีน้ำพริกปลาร้านะครับ นะ น้ำพริกปลาร้ากินแบบง่ายๆบ้านๆนะครับ นะแล้วก็อันนี้ต้มซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ ต้มยำตีนไก่นะครับ แล้วก็จะมีไข่ต้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักคอส นะแถวบ้านนอกก็ไม่รู้เรื่องผักอะไรนะ อันนี้ผักคอสผักกาดหวานนะครับตระกูลเดียวกัน แล้วก็สำหรับอันนี้ก็จะมี มะเขือพวง มะเขือเปราะแล้วก็แตงกวานะครับ นะเราเน้น กินผัก ผักให้ วิตามินให้ประโยชน์นะครับ แต่ว่าผักเราก็ต้องล้าง ดีๆนะครับสำหรับผักในเมืองเนี่ย จะมียาเยอะนะครับจะมียา เราต้อง แช่น้ำ นานๆหน่อยครับสักพัก ต้องล้าง ดีๆนะครับ อืม อร่อยอร่อยนะครับ แล้วก็กัดมะเขือพวง กินกับน้ำพริกนะครับ ก็มี แล้วก็ไข่ต้ม กินกับ น้ำพริกปลาร้านะครับ กินกับเจียวปลาร้านะภาษาอีสานเรียกเจียวปลาร้านะ กินกับน้ำพริกปลาร้าโอ้โหเข้ากันนะไข่ต้มกับน้ำพริกปลาร้านะครับ ต้องมีพริกเม็ด พริกเม็ดนิดหน่อยครับ เผ็ดๆนะครับผม มันไม่ถึงครับมันเผ็ดไม่พอ จะบอกว่าสุดยอดเลย อร่อย นี่ครับ ตีนไก่นะครับผม มาเลยครับผมกินข้าวรอบดึกครับผม กินข้าวรอบดึกครับ อืม โอ้แซ่บอีหลี แซ่บคักคักทุน ขออนุญาตยับ กล้องมาใกล้ๆหน่อยครับผม ค่อยเห็น นะครับ ยอดมากครับผมอร่อยสุดยอดนะครับผม สุดยอดเลย โอ้ย ลูกจะมาขึ้นแล้วครับผม กินหลายอ้วน มือนี่ ครับผม น้ำหนักขึ้นเยอะมากเลย แซ่บเลย โอ้ เสียงผมมาจากไหนวะเนี่ย ผมเราไม่ได้ยาวนะไม่ได้เลย อืม กินข้าวผู้เดียวก็แซ่บได้นะครับ มันเป็นเพราะว่าหิวหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ สุดยอด เริ่มจากหน่อยครับผม ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นนะอ้วน พยายามจะลดก็ลดไม่ได้ครับผม คนเรามันหิวนะ มันหิวจะลดยังไง แซ่บแซ่บ ผักครับผม ออกครับ อาหารคนนอนดึกครับผม พรุ่งนี้ก็ ต้องรอดูฟังข่าวนะครับวันที่สามนะครับ ไม่รู้จะมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่านะครับ ที่ ไทยกับเขมรนะครับผมพรุ่งนี้ก็ จะมีการ อะไรนะ ขับไล่กัมพูชา ขับไล่เขมรนะครับ ออกจากพื้นที่นะครับไม่รู้ว่า จะทำได้หรือเปล่า นะ ตามที่ ผู้ว่าท่านได้ประกาศไว้นะครับวันที่สามพรุ่งนี้นะ ไม่รู้จะมีท่าทียังไงนะ ท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งคนใหม่ก็บอกว่า เป็นพื้นที่ของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนั้นก็ ต้องรอดู สถานการณ์พรุ่งนี้วันที่สาม แต่วันนี้ เราจะ ไม่พูดถึง ไม่พูดถึงอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้เราก็จะมากินอะไรแซ่บๆกินข้าวแซ่บๆดีกว่า แต่ก็มีความรู้สึกว่าเป็นห่วงนะครับ มันสายแดนนะครับ ย่านจะปะทะกันอีกนะ ย่านจะปะทะกันอีกนะปะทะก็คือปะทะมันจบๆไปเลย เขมรมันบุ้งว่ามันสิออก มันจะออกไปจากพื้นที่หรือเปล่า นะแล้วก็มันจะมีวันที่สิบที่หนึ่ง บ้านหนองจาน พรุ่งนี้ ให้เขมร ย้ายออกไปวันที่สาม ที่บ้านหนองยาแก้วก่อน เราจะมีวันที่สิบ เห็น ผู้ว่าบอกว่าไม่เกินวันที่สิบเขมรต้องออกไปนะไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า ก็เขมรทุกวันนี้มันก็ พูดยังไงมันก็ไม่เชื่อไม่ฟังอยู่แล้ว จวดนะครับผม แซ่บแซ่บ มาเลยครับมา กินข้าวน้ำกันครับผม มีหมดไปจานที่หนึ่งนะ แล้วต่อจานที่สอง หุงข้าวไม่เยอะนะหุงพอกิน กินแล้วก็ต้องกินให้เหลือนะเพราะว่า สงสารชาวนา นะ ชาวนาชาวไร่ชาวเกษตร กว่าจะปลูกข้าวกว่าอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องกินให้หมดไม่ให้เหลือ ตอนไปบวชเป็นพระก็ พระท่านก็สอนให้กินไม่ให้เหลือนะ ไม่ให้เหลือเลย เพราะเราฝึกฝึกถูกฝึกมาแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นทหารก็เช่นเดียวกันนะ เขาต้องนึกถึง คนที่ยากลำบากที่เขา หาให้เขากินก็ต้องกินไม่เหลือนะ กินทิ้งกินขว้างไม่ได้นะ มาเลยครับมา มากินข้าวน้ำกันครับ ผู้ใดนอนดึกนะครับผม โอ้ พักผ่อน มะเขือเปราะครับ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่ อ่า อืม แซ่บครับผม เกลือพวง กัดกบกบ โอ้ตักยากเลยวะ อืม แซ่บดีครับผม มาครับมา กินข้าวด้วยกันครับยำดึก ผักคอดกระแสบครับ กินแซ่บไรเอาจัดจานมา มันเบิดหมอ มันเหลือแค่นี้ เหลือนิดหน่อย ว้า แซ่บอีหลีครับผม มันหิวประจักครับผม มันหิว มันดึกเลย ไข่ต้มนะครับอีกลูกนะครับผม สองลูกเลย เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาน้ำแข็งหน่อยครับ ขออนุญาตน้ำแข็งหน่อย สีไม่เข้มพอ ใส่เพิ่มหน่อย ต่อครับต่อ อิ่มแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ